ถ้ามี
อ๋อแต่มันทักไป
มันทักไปครับ
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าหน้า TikTok ใครแปะ ID ไลน์แปะเบอร์โทรไว้นี่ครับเดี๋ยวมันติดต่อหาหมดนะครับ
เหรอ
ครับอย่าแปะไว้เด็ดขาดเลยครับ
หน้า TikTok
หน้า TikTok ของลูกค้าครับของ FC ครับ
หน้า TikTok ของลูกค้า
แต่ ID ไลน์
แปะ ID ไลน์แปะเบอร์โทรเนี่ยอันตรายมากครับ
คุณลูกน้ำสวัสดีครับ
แล้วมันเร็วเลยนะครับ ก็ลูกค้าบอกว่าผมกำลังจะกดเบอร์โทรหาพี่มันทักมาก่อนเลย
ต้องบอกว่าบอกลูกค้าเลยว่า
เราไม่
เราไม่ทักไปหาก่อน
หาก่อนแน่ครับ
ต้องบอกลูกค้าว่าทางฟาร์มไม่ทักไปหาก่อนต้องให้ ทักมาอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็โอนเนี่ยโอนบัญชีบริษัทเท่านั้น
ถ้าไม่มั่นใจโทรคุยก่อนโอนก็ได้
ถ้าไม่มั่นใจโทรคุยก่อน
ไม่ใช่ไปโอนแล้วโทร
ถ้าโอนแล้วโทร
แต่ส่วนมากจะโอนแล้วโทรก่อน
ใช่โอนแล้วโทรก่อน
ใช่ครับ
คุณลูกน้ำขอบคุณมากครับผมไปกดติดตามคุณลูกน้ำก่อน
ได้ละ
คุณลูกน้ำสวยมากเลยดวง
เขาบอกคิวที่46เลยครับพี่แสดงว่าเราเปิดไปเยอะนะครับ นะครับ มาเฟียปืนใหญ่ครับ เขาบอกคิวที่46
ไม่ใช่คิวที่46หมายถึง มันเปิด ต้องถามไอ้
ครับแต่
ให้ส่งสลิปมา
ครับผม
ขอให้ส่งสลิปมา คุณน้ำขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเช็คให้
ครับ
ลูกค้าใจร้อนนะ
ใจเย็นนิดนึงครับกลัวพลาดไป
ฮะ ใจเย็นนิดนึง
ครับ เงินเยอะ
เงินเยอะ ยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับ
โทรมาก่อนก็ได้
ใครให้มึงไปทำผมทรงเขมรวะ
รวมใจครับ
รวมใจ
รวมใจ
นี่ทรงภาษาเขมรนะเนี่ย
แล้วทำปุ๊บโอ้โหทีนี้หล่นไม่รู้อะไรเส้นอะไรเป็นเส้นอะไรเลย
เออ ยังไงนะเอายังไงนะอะไรหล่น
เดินออกห้องน้ำหล่นดู
ไม่รู้ว่าผมหรือ
ไม่รู้ว่า
เหรอ
หรืออะไรเลย
ของมึงหรือของใคร ฮะ ฮะอ่ะยังไงอะ
จะหยิบมาตรวจกินก็อะไรอยู่เลย
อาจารย์ ไอ้เหี้ยนี่ทะลึ่ง
จอยเป็นลาย
ไอ้จอนี่ทะลึ่ง
ไม่น่าทักไอเนสเลย
คุณธนวัฒน์แอม
ครับ
เฮ้ยแล้วเฟซบุ๊กอะ
ครับผม
ABC ป่ะ
ไอ้ดวงเฟซบุ๊กกูโดนบล็อก30 วัน
ใช่
ไอ้เหี้ย
โอ้นั่นมันเป็นอีกอันนึงเดี๋ยว ผมไปเปิดดูให้มันเป็นไลน์แถวเดี๋ยวเปิดให้ ครับ
จริงๆมันขึ้นแต่
นี่น้องเปียโน88พรุ่งนี้
อ๋องั้น
ออกเดินทางไปส่งเทาพยัคฆ์ได้ครับ เฮ้ยพรุ่งนี้มันวันอะไรวะ
นี่มัน
วันศุกร์มาถึงวันเสาร์ใช่ไหม
ครับ
ได้
ABC กับ
ใครอยากไอ้นี่ติดตามกลับก่อนน้องเปียโน เอาให้เสียต้าขึ้นกล้องได้ป่ะ
เย็นเจี๊ยบ เอามาเนี่ย
เฮ้ยทำไมส่งขึ้นกล้องไม่ได้วะ
เขาอาจจะผู้ติดตามไม่ถึงหรือว่าไม่ถึง
ไปยังมามีมาแล้วปะ
ไม่อะไรลูก ไอ้ดวง กูเข้าห้องน้ำอยู่ซอเดินไปอยากได้
จริงซออยากได้จริง
เทาพยักบวก แม่เทพทันใจตัวละ500,000 เลยบอกว่าอย่าพึ่งเลย
ก็ต้องให้
ให้คนอื่นเขาก่อน
นึกว่าจะต้องให้
มันเยอะเกินแล้วเดี๋ยวจองเดี๋ยวคนก็จะหาว่าเลยไม่ได้ใส่ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราขายกันเองอะเหมือนเมคกันเองเงี้ย
ขนาดผมซื้อพวก
จริงนะลูก
อะ
ขนาดผมซื้อพวกในโมเมนต์เลยครับ
ว่า
ผมว่า จัดฉากซื้อขาย
จัดฉาก แต่บอกว่ามึงจะจัดฉากหรือไม่จัดฉากมึงจะมายุ่งอะไร
ซอยังต้องจ่ายเลย
จ่ายป่ะไอ้ก้อย
อยู่ข้าว
ซอยังต้องจ่ายเลยไม่ลดสักบาท
อะ ลดไหม
ไม่ลด ซอบอกไม่ยอมลดให้เราเลย
ก็บอกเขาว่า
จ่ายเต็ม
มีค่าส่งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมส่งให้
ซอยังต้องจ่ายเต็มเลย500,000ก็500,000ผ่อนก็ต้องผ่อนตามกันนะคะ
อันนี้เป็นการเงิน ปล่อยให้แจ้งเงินได้ไหม
อันไหนก็คือมันเป็นรูปแบบบริษัทอะใช่ป่ะล่ะ
ส่วนไหนส่วนนั้นอันนี้ชัดเจน
มันไม่เกี่ยวเพราะว่าซอเอาไปฝากผสมซอก็มีกำไร ถูกไหมสบิกหิวข้าวแล้วเหรอสบิกมาบนหิวข้าวหิวข้าวเลยมาถามไอ้ปอนหิวข้าวยังปอนหิวข้าวยังไอ้ปอน
อ๋อพูดให้ได้ยิน
สบิกหิวข้าวรู้ว่ามึงหิวข้าว
ปอนหิวแล้วพี่เดี๋ยวกับข้าวเย็นหมดเลยนะ
นะยังไงเอากับข้าวขึ้นมาแล้วเหรอ
อันนี้
นานแล้ว
อันนี้กับข้าวเช้าครับพี่
แม่ครัวบอกว่า2 ชั่วโมงแล้วครับ
เหรอเอาขึ้นไปอะ
อันนี้13,000ครับพี่อันนี้2,600แล้วนี่อีก20,000ครับ
13,000 2,600แล้วก็20,000
ครับเดี๋ยวเขาหาสลิปเรื่อยๆ
อ๋อโอเคโอเค
เป็นชุดผ่อนครับพี่
อ๋อชุดผ่อนเดี๋ยวดูให้เขา มันทำกับปืนใหญ่มาเฟียใช่ไหม
ครับ
ทำกับปืนใหญ่น่าจะมีแล้วนะ
จะเปิดแบบ
เปิดแค่ไม่กี่ตู้น่าจะไม่กี่คู่โอ้โหดูกับข้าว ไอ้พวกไอ้เท่งมา โอ้ยดูกับข้าว ข้าวกับข้าว กับข้าวครับกับข้าว ข้าวอย่ากินเยอะ3 ทัพพีพอ มีอะไรมั่งเนี่ย ปลาหมึกหมูกรอบ ไชโป๊ปลาดุกปลาทูเฮ้ยให้พวกนั้นแกะปลาทูให้หน่อยดิโอ้ยมีขมิ้นด้วยไหม
บอล บอล
น้อย
ตักข้าวไปเลย
แกะปลาทูดิ